ถ้าซ้ออยากแต่งแบบนี้มันเพิ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูรถส่งมอบเฮียกันนะครับ คันนี้นะครับซื้อเป็นคันที่ 2 แล้วนะฮะ เป็นรุ่น XLS นะครับ ตอนแรกนะครับเฮียบอกว่าให้เปลี่ยนแค่ตัวกระจังหน้าตรงนี้พอนะฮะ แต่วันตัดยอดนะครับ พอดีซ้อมาด้วยนะครับ ซ้อเห็นคันนู้นนะครับ ซ้อเลยมาถามว่าน้องนาย ถ้าซ้ออยากแต่งแบบนี้มันเพิ่มเท่าไหร่นะครับ พอบอกซ้อไป40,000นะครับ ซ้อบอกว่างั้นขอ30,000ได้ไหมถ้าได้เนี่ยซ้อแต่งแบบนี้เลย นายเลยจัดให้นะครับ ก็คือจะมีกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ที่เฮียเขาเลือกมา สกู๊ปตัวเต็มนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวซุ้มล้อนะครับ เป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ มีหมุน นี่นะครับ ขนาดมันจะประมาณนี้นะครับล้อแม็กนะครับ อันนี้เฮียเขา request เองนะฮะ เป็นสีดำตัดแดงแบบนี้ให้เข้ากับตัวรถนะครับ พร้อมยางออฟโรดนะฮะ มีเบ้ากันรอยให้นะครับ แบบนี้นะฮะ มีคิ้วกันสาดนะครับ แล้วก็ตัวราวหลังคานะครับ ตัวนี้นะครับเฮีย request อยากได้เป็นสีดำนะครับ นายก็เลยจัดให้นะฮะ ด้านหลังนะครับ จะมีตัว roll bar ตัวนี้เป็น roll bar แขนยาวนะครับ เป็นเหล็ก ในรุ่นนี้ของ XLS นะครับ มันจะเป็นเบาะผ้านะฮะ แต่ว่าเฮียเขาอยากได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับ อันนี้นายก็เลยเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เดินตะเข็บได้ด้วยสีแดงนะครับ ให้มัน match กับชุดแต่งของรถนะครับ ที่เป็นดำแดง ยังไม่จบนะครับ ตัวแผงข้างประตูอันนี้นายก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะครับ ตะเข็บแดงเช่นกันนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว scuff plate นะครับ หรือตัวกันรอยนะครับ เวลาขึ้นรถเนี่ย เราเหยียบได้เลยนะครับ ตัวรถเราจะไม่เป็นรอยนะฮะ พี่ๆท่านไหนอยากได้รถฟอร์ดสวยๆนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะฮะ นายอยู่ที่ ฟอร์ด VP เพชรเกษม 77 นะครับ ทักมาคุยกับนายก่อนได้นะครับ มาปรึกษากันก่อนได้นะฮะ ถ้าพี่ๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทักมาคุยกับนายก่อนได้นะครับ